ยำเจ็ดไข่ยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ไข่ปู อืม บ้านน้ำยำดี บ่ได้เฮ็ดเองนี่เนี่ย ซื้อเขาเจ้ามา จากร้านยำดอกทองเมืองกาญจนบุรี อืม เจ็ดไข่ก็จะมีไข่ปูม้า ไข่ปลาริวกิว ไข่แมงดา ไข่กุ้ง ไข่แดงเค็ม ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่ปลาหมึก อืม อืม บีทรูท ไข่แมงดา อืม แกะออกจากตัวเลยนะคะ อืม ใหญ่แห้ง แซ่บ อืม ปลาคือแซ่บครับแต่เฮ็ดจั่งใดเอา บีทรูทเขาจะมีสารสีแดง ช่วยต่อต้านมะเร็ง อืม มีประโยชน์ อืม น้ำยำดี ไข่เยี่ยวม้าบวกไข่กุ้ง อืม อืม กินยำกินตำ สำหรับไอ้ต้องกินผักสดมาก อันนี้ไข่หมึกค่ะทุกคนค่ะ สดลงไปในน้ำยำ นี่ อื ม หนึบหนึบเด้งเด้ง บีทรูทกรอบดีดิ รสชาติจืดๆมันๆ ริวกิวไข่ปู อืม พวกเธอ ฉันแซ่บ ไข่ริวกิว เขาลวกแบบว่า ไม่สุกมาก ให้มันไปแตกปอแปะปอแปะในปากไหม มะเขือเทศ อืม หวาน แซ่บตัวแนวปะเนี่ย ไข่แดงเค็มขออนุญาตบ่กินเด้อ มันติดแขว <coughs> บ่มากินไปไหนแต่ว่า เขาใส่มาในจานก็ต้องเอา อืม จานนึงกินได้เบิดหมู่บ้านหมดเนี่ย ไข่แมงดา ใส่บีทรูท สายบัว อืม มะม่วงไข่กุ้ง สายบัว ข้าวโพด เครื่องจุกแห้ง แน่ สายบัวคือเป็นใยหรอปะเนี่ย สายบัวแล้วเกิด อืม เอาละ พอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมาก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามไอไวเนเดอร์จ้ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆลิ้นรั่วละ อืม แซ่บบ่เคยเห็น ไปละจ้า บ๊ายบาย